สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตรงประเด็นกับผมรุ่งโรจน์สมบุญเก่านะครับเที่ยงวันช่วงเวลาของความ Active ชวนกันวิเคราะห์ข้อมูลให้ลึกขึ้นเพื่อหาทางไปต่อครับครม.เห็นชอบขยายเวลาเปิดสถานบริการถึงตีสี่นำร่อง ห้า พื้นที่หวังกระตุ้นเศรษฐกิจท่ามกลางข้อกังวลภาคประชาชนเพิ่มปัจจัยเสี่ยงอุบัติเหตุบนท้องถนนหรือไม่หลังล่าสุดเกิดกรณีเมาแล้วขับทำเสียชีวิตแปดศพที่ศรีสะเกษ ด้านนักวิชาการแนะวิเคราะห์ปฏิทินเสี่ยงเหตุคนไทยร่วมสังสรรค์ทุกเทศกาลเพื่อรับมืออุบัติเหตุเชิงรุกพร้อมเพิ่มบทบาทท้องถิ่นอย่างจริงจังหากต้องการเดินทางให้ถึงเป้าหมายลดตายไม่เกิน สิบสองแสน สิบสอง ต่อแสนประชากรในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ อีกประเด็นชวนวิเคราะห์บทบาทฉัตรชัยบางชวดหัวหน้าคณะพูดคุยสันติสุขคนใหม่พลเรือนคนแรกในรอบ สิบ ปีกับข้อท้าทายเดินหน้าสันติภาพชายแดนใต้ คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบในหลายประเด็นด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะช่วยปลดหนี้นอกระบบนะครับการช่วยเหลือชาวนาไปจนถึงเรื่องของการขยายเวลาเปิดสถานบริการถึงตีสี่ในพื้นที่นำร่อง ห้า จังหวัดซึ่งนี่จะเป็นประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับแน่นอนว่าตามร่างของกฎกระทรวงตามที่มหาดไทยนั้นเสนอนะครับก็คือด้วยเหตุของการกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของประเทศที่เพิ่งจะฟื้นตัวจากภาวะของโควิด สิบเก้า นะครับแต่ว่านี่ก็ตามมาด้วยการตั้งข้อสังเกตอีกเหมือนกันว่าจะเป็นการเพิ่มอีกหนึ่งปัจจัยเสี่ยงอุบัติเหตุบนท้องถนนหรือเปล่านะครับเพราะว่าล่าสุดเมื่อวานนี้ครอบครัวหนึ่งก็ได้จัดพิธีศพให้กับหนึ่งในแปดเหยื่อผู้เสียชีวิตจากผู้ที่เมาแล้วขับนั่นเองนะครับส่วนอีกเจ็ดศพนั้นจะมีการฌาปนกิจในวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ครับ คุณผู้ชมครับย้อนกลับไปช่วงดึกของวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับขณะที่ผู้คนยังยืนดูหนังกลางแปลงอยู่บนบริเวณทางเท้าหน้าวัดสำโรงพลันจังหวัดศรีสะเกษรถกระบะนั้นพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วชนผู้คนในเวลานั้นเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต แปด คนบาดเจ็บ สิบสี่ คนจักรยานยนต์เสียหายไป สิบห้า คันนะครับที่สำคัญก็คือตำรวจนั้นตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์คนขับเนี่ยได้ สองร้อยสี่สิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับหรือว่าเกินปริมาณที่กฎหมายกำหนดเนี่ยมามากกว่าประมาณ สี่ เท่าเลยนะครับภายในรถยนต์เองก็ยังพบขวดเบียร์อยู่อีกหลายขวดเลยครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับแต่ว่าอันนี้เกิดจากกรณีที่ชาวบ้านนั้นเอาข้าวเปลือกมาตากบนถนนครับซึ่งเป็นถนนสายหลักที่ตำบลโคกกลางอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับทำให้ชายวัย สามสิบแปด ปีที่ขี่จักรยานยนต์มาในช่วงพลบค่ำนั้นไม่ทันสังเกตพุ่งขึ้นกองข้าวจนรถล้มนะครับร่างตกกระแทกพื้นเลือดคั่งในสมองเสียชีวิตพ่อนั้นก็ได้ตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะครับว่าเหตุเกิดบนถนนใหญ่สายหลักจึงไม่ควรเอาข้าวมาตากนะครับ คุณผู้ชมครับทั้งสองเหตุการณ์ก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกันนะครับซึ่งถ้ามาย้อนดูนะครับก็จะพบว่ามีหลากหลายปัจจัยนะครับที่เกิดขึ้นทั้งการไม่เคารพกฎจราจรนะครับการความความประมาทในการขับขี่ไปจนถึงกรณีของเมาแล้วขับนะครับโดยเฉพาะในกรณีของการเมาแล้วขับเนี่ยครับคุณผู้ชมที่ครม.ไฟเขียวเมื่อวานนี้ขยายการเปิดสถานบันเทิงไปจนถึงตีสี่นำร่องในห้าพื้นที่เนี่ยหลายฝ่ายก็ออกมาตั้งคำถามนะครับว่าที่บอกว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นบางครั้งอาจจะต้องมาชั่งน้ำหนักว่าจะเป็นการได้คุ้มเสียหรือไม่นะครับรวมไปถึงในส่วนของนักวิชาการเองก็ออกมาตั้งข้อเสนอนะครับว่าควรจะรณรงค์ให้นักท่องเที่ยวนั้นเที่ยวสถานบันเทิงอย่างรับผิดชอบด้วยนะครับเพราะว่านี่ขนาดยังไม่ถึงเทศกาลใหญ่ๆอย่างเทศกาลคริสต์มาสหรือว่าปีใหม่เลยนะครับคุณผู้ชมเราก็เกิดอุบัติเหตุรุนแรงเนี่ยแล้วก็มีผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็ จำนวนเนี่ยสิบรายไปแล้วขณะที่เราเนี่ยมีเป้าหมายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับว่าเรานั้นจะลดผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเนี่ยให้ได้ สิบสอง คนต่อแสนประชากรนะครับคงต้องคุยกับคุณนิตยากฤติเสริมสินนะครับที่ติดตามเรื่องนี้ว่าเรามีโอกาสนะครับที่จะไปถึงเป้าหมายตามที่วางเอาไว้ไหมครับ
ต้องดูว่าตอนนี้ประเทศไทยนั้นจะมีการจัดการเรื่องอุบัติเหตุนะคะได้ดีมากน้อยแค่ไหน และที่สำคัญต้องบอกนะคะว่าตอนนี้นั้นนะคะ ก็คือเรายังทำสถิติอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ต่อ หนึ่งแสน ประชากร นั่นหมายความว่า หนึ่งแสน คนเรามีคนตายอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ คนนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ ณ เวลานี้วันนี้นะคะ ต้องบอกว่าแนวโน้มของสถานการณ์อุบัติเหตุจากข้อมูลของไทย อาร์ เอส ซี ก็พบแล้วว่าเรามีผู้ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนสะสมนะคะ ตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงปีนี้ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าคนแล้ว ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากด้วยนะคะ และจริงๆแล้วเนี่ยเทศกาลนะของประเทศไทยเนี่ยก็มีมากนะในแต่ละปี
มากเลยทีเดียวนะฮะ
ซึ่งวันนี้เราก็ได้เรียงให้เห็นภาพกันด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ใช่ครับถ้ายกกรณีตัวอย่างใกล้นะครับใกล้ๆที่เพิ่งผ่านมาเลยนะครับก็คือเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นในเทศกาลลอยกระทงช่วงที่ผ่านมานะครับก็จะมีในเรื่องของการไปลอยกระทงเสร็จแล้วก็ยังมีเรื่องของการไปดื่มกินไปสังสรรค์กันอีกนะครับซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยเสี่ยงนะครับที่อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ตามมาอีกนิดนึงนะครับในช่วงของการตากข้าวนะครับในช่วงนี้ก็จะมีที่เห็นอยู่นะครับก็จะเป็นกรณีล่าสุดอย่างที่ผมได้เล่าไปเมื่อช่วงต้นรายการนะครับว่า เกษตรกรนั้นพอถึงช่วงที่เกี่ยวข้าวอาจจะไม่มีโรงอบข้าวนะครับคุณนิตยาก็เลยต้องเอาข้าวนั้นมาตากอยู่บริเวณถนนที่สำคัญคือถ้าเป็นถนนสายหลักเนี่ยอันตรายมากๆอย่างกรณีที่เพิ่งเกิดเหตุไปแปดศพเลยนะฮะรวมถึงกรณีของเทศกาลงานบุญต่างๆอย่างเคสกรณีของคนที่ไปชนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็มีข่าวออกมาว่าเพิ่งจะกลับจากการไปร่วมกิจกรรมไปร่วมเทศกาลมาด้วยนะครับแล้วก็ในเดือนธันวาคมแน่นอนนะครับคุณนิตยา จำนวนของผู้เสียชีวิตมักจะมากระจุกตัวกันในช่วงนี้นะครับเพราะว่าก็ถือว่าเป็นเทศกาลที่คนทยอยเดินทางกลับบ้านแล้วก็จะเดินทางกลับเข้ามาทำงานโดยเฉพาะในกรุงเทพอีกก็อาจจะเกิดในภาวะของการยังไม่ฟื้นตัวนะอาจจะง่ว่งนะครับแล้วก็เป็นปัจจัยเสี่ยงให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ
ใช ค่ะเทศกาลก็มีมากเหลือเกินนะคะแต่พอถัดไปเนี่ยในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะก็เป็นอีกช่วงหนึ่งนะคะถือว่าเป็นช่วงที่มีการนับเจ็ดวันอันตรายด้วยเพราะว่ามีคนออกต่างจังหวัดกันเยอะค่ะแล้วก็ช่วงเทศกาลในช่วงของมกราคมเนี่ยมีความเสี่ยงเพราะว่าคนดื่มแอลกอฮอล์กันค่อนข้างเยอะแต่พอถัดมานะคะช่วงเทศกาลที่มีการเฉลิมฉลองในเดือนกุมภาพันธ์คุณผู้ชมเห็นไหมคะเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย
เดือนแห่งความรักนะฮะ
ก็มีเทศกาลวาเลนไทน์เนาะผับบาร์ต่างๆเขาก็เปิดนะ
ครับ
นะคะแล้วก็การควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็จะน้อยด้วยแถมในช่วงนี้ก็ยังมี อุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยถัดมาอีกค่ะเดือนมีนาคมนะคะเป็นช่วงที่เด็กๆใกล้ปิดเทอมค่ะคุณผู้ชมพอเด็กๆใกล้เปิดปิดเทอมเนี่ยก็จะมีรถทัศนจรรถทัศนศึกษาที่ออกต่างจังหวัดกันจำนวนมากก็มีความเสี่ยงเช่นเดียวกันนะคะพอเดือนเมษายนคุณผู้ชมทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าเมษายนเนี่ยเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะก็มีการนับเจ็ดวันอันตรายอีกแล้วก็มีการควบคุมการเดินทางของรถนะคะจึงทำให้หลายพื้นที่มีรถเยอะแล้วก็มีการเฉลิมฉลองกันมากด้วยค่ะพอถัดมานะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมเด็กๆเปิดเทอมแล้วค่ะพอเปิดเทอมนะคะก็จะทำให้การสัญจรในพื้นที่เนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นช่วงที่เด็กๆนั้นค่อนข้างที่จะเดินทางกันค่อนข้างเยอะก็อาจจะมีความเสี่ยงอันตรายเช่นเดียวกันนะคะถัดมาพอเดือนมิถุนายนเนี่ยช่วงนี้เป็นเดือนที่ไม่ค่อยจะมีเทศกาลแต่ก็ยังมีอุบัติเหตุค่อนข้างน้อยหน่อยค่ะแต่พอเข้าสู่ช่วงเดือนกรกฎาคมค่ะเทศกาลใกล้เทศกาลเข้าพรรษาคุณรุ่งโรจน์อ่ะพอใกล้คุณทำอะไร
ครับ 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 งดต้องบางคนบอกว่ากินก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าพรรษาใช่ไหม <laughs> ต้องงดเหล้าใช่ไหม
<laughs> อ๋อ กินสะสมอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับบางคนอะไรแบบเอ๊ะต้องเตรียมไว้หรือเปล่าอ่ะกินก่อนอะไรอย่างนี้ช่วงนั้น
อืมก็อาจจะเป็นไปได้บางคนกินสะสมไว้ก่อนรอเข้าพรรษาก็จะไม่ไม่ต้องกินนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของปัจจัยอุบัติเหตุนะคะพอเดือนสิงหาคมค่ะคุณผู้ชมคะสิงหาคมเป็นช่วงที่เด็กๆนั้นนะคะจะต้องมีการแข่งขันวิชาการบางทีจะต้องเดินทางจากต่างจังหวัดมากรุงเทพมหานคร
ครับ อ่า ข้ามภูมิภาค
อืมภูมิภาคต่างๆก็เป็นเรื่องของรถทัศนาจรแล้วก็รถโรงเรียนต่างๆนะคะที่จะออกไปนอกพื้นที่นั่นเองนะคะพอเดือนกันยายนค่ะก็มีหลายเทศกาลเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเดือนกันยายนเนี่ยจะเป็นช่วงที่ มีการทำกิจกรรมต่างๆนะคะมากมายเลยทีเดียวนะคะก็มีอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะที่หลายคนนั้นเป็นช่วงที่ใกล้หมดฝนด้วยนะคะ
ครับ
อาจจะมีถนนลื่นด้วยนะคะแล้วก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้
อ่า
พอช่วงตุลาคมนะคะ ตุลาคมเดือนนี้เพิ่งผ่าเอ่อเพิ่งผ่านพ้นไป
ครับ
มีหลายเทศกาลนะ คุณจำได้ไหมตุลาคมมีเทศกาลอะไรบ้างที่คุณเคยไป
มี เอ่อมีอะไรบ้างครับ
ดิฉันว่าเป็นช่วงฮาโลวีน
อ๋อฮาโลวีนอ่า
อ่า ช่วงฮาโลวีนซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่หลายคนจะไปเฉลิมฉลองนะคะแล้วก็ไปเที่ยวนอกพื้นที่ด้วยนะคะ
กลับดึก ครับ ครับ
อันนี้ก็ไล่เรียงให้เห็นนะว่าแต่ละเดือนเนี่ยเราก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายนะ เพราะคนไทยเริ่มชอบการเฉลิมฉลองค่ะ
ครับอย่างเรื่องนี้เนี่ยนักวิชาการเองมองไหมครับว่าพอเราเห็นภาพปฏิทินแบบนี้เนี่ยเอ๊ะเราควรจะไม่ได้กำหนดแค่ในช่วงของเทศกาลปีใหม่อย่างเดียวเท่านั้นไหมฮะ
ค่ะก็อาจจะไม่ได้กำหนดแบบนั้นนะคะ เพราะว่าหลายคนก็จะโฟกัสแค่สงกรานต์ปีใหม่ใช่ไหมคะ แต่หลังจากนี้แล้วนะคะ นโยบายเรื่องของการออกแบบการแก้ปัญหาอุบัติเหตุ จะต้องครอบคลุมทั้งปีนะคะ ไม่ใช่ไม่เป็นเช่นนั้น ถ้ามันถ้ามันไม่ครอบคลุมทั้งปี มันก็จะยังเสียชีวิตอยู่แบบนี้แหละค่ะ
ครับอย่างเรื่องของการกำหนดในช่วงเทศกาลปีใหม่อ่าในปีนี้ก็จะมีลักษณะคล้ายๆในปีห้าสิบเอ่อสองหก หกสิบสองใช่ไหมฮะแล้วก็ในปีอีกหลายๆปีที่ผ่านมาจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีแกลบเนี่ยว่าวันหยุดเนี่ยมันจะมีเวลาของการเปิดที่เร็วขึ้นอ่าอย่างปีนี้เนี่ยก็จะกลับมาเปิดทำการอีกทีเนี่ยในวันที่สองมกราคมนะฮะหลายคนก็อาจจะตั้งคำถามนะครับว่าเอออาจจะทำให้ช่วงเวลาของการเฉลิมฉลองแล้วก็การพักผ่อนเนี่ยมันน้อยลงหรือเปล่าอาจจะมีความเสี่ยงในการเสียชีวิตสูงนะครับถ้าเกิดว่ารีบเดินทางกลับคล้ายกับปีห้าหกแล้วก็ในปีหกสองอย่างที่บอกไปนะครับซึ่งข้อสังเกตเนี่ยถ้าวิเคราะห์ดีๆก็อาจจะนำไปสู่การวางแผนการเดินทางหรือว่าการเฝ้าระวังเพื่อลดอุบัติเหตุได้นะครับคุณนิตยา
ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะการเปิดไวแบบนี้นะคะก็จะทำให้ในช่วงของวันที่หนึ่งยังฉลองไม่เสร็จเลยพรุ่งนี้จะต้องเดินทางไปแล้ว
ครับ บางคนบอกยังไม่ส่างเลย
<laughs> อ้าวพอยังไม่สั่งแล้วกึ่มๆอยู่แบบนี้นะขับรถแล้วมันเหนื่อยล้านะคุณรุ่งโรจน์โอ้
อ่า ครับเป็นอันตรายต่อตัวเองและกับคนอื่นเพื่อร่วมทางด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยนะคะสถานการณ์อุบัติเหตุของประเทศไทยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เอ่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันทำให้สูญเสียค่ะแล้วก็แต่ละปีเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าคนไทยนั้นสูญเสียจำนวนมากถ้าคิดเป็นชั่วโมงนะคะสองชั่วโมงเนี่ยคนเสียชีวิตไปแล้วนะคะประมาณสองชั่วโมงเนี่ยเสียชีวิตหนึ่งคนนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเสียชีวิตในบริเวณรัศมีไม่เกินห้ากิโลเมตรเรื่องนี้จึงเป็นปัจจัยสำคัญในการออกแบบนโยบายในการป้องกันเรื่องอุบัติเหตุทางถนนด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะตอนนี้นะคะถ้าดูคำแถลงของนโยบายรัฐบาลนายกเศรษฐาทวีสินก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แต่ถ้าจะเดินตามแผนอีกห้าปีข้างหน้า สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จะลดคนเสียชีวิต สิบสอง ต่อแสนประชากรหรือเสียชีวิตไม่เกิน แปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คนยังดูเป็นโจทย์ท้าทายนะคะเพราะว่าปัจจุบันเรายังเสียชีวิตอยู่ที่ประมาณนะคะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ต่อแสนประชากรอยู่เลยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าทำได้ตามเป้าหมายก็จะเซฟชีวิตคนไทยใน สี่ ปีของรัฐบาลนี้ได้นะคะกว่า ห้าพันสามร้อยสี่สิบแปด คนนะคะเฉลี่ยตามแผนลดลงปีละ หนึ่งพัน สามร้อยสามสิบเจ็ด คน ตัวเลขนี้น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราก็เห็นความพยายามเหมือนกันค่ะ ในการทำงานเชิงรุก เพราะว่าก่อนหน้านี้ทางด้านของนายเกรียงไกรกันตินันนะคะ ก็บอกว่านะคะออกมาเปิดเผยนะคะทางด้านของศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนว่าจะขอลดด่านตรวจให้เหลือ ห้าสิบ กิโลเมตรขึ้นไป เพื่อลดตัวเลขการตายจากอุบัติเหตุปีใหม่ แต่ก็จะปรับแผนให้กำนันผู้ใหญ่บ้านปรับหน้าที่ค่ะ ปรับหน้าที่ตรวจเชิงรุกลงไปในพื้นที่แต่ละหมู่บ้าน ให้ไปเยี่ยมบ้านที่จัดงานนะคะ แต่ว่าไม่ถึงกับจะต้องไปห้ามให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่ว่าให้สอบถามไปว่าเครื่องดื่มที่มีนั้นครบไหม เพราะว่าถ้าเมื่อเมาจะได้ไม่ต้องออกไปซื้อ เพราะว่าเสี่ยงอันตราย และอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ คุณรุ่งโรจน์ค่ะถือว่าเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่มีความสำคัญค่ะ ทางด้านของนายแพทย์ธนพงษ์จินวงศ์ผู้จัดการศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนน ก็คือคนที่ออกมาพูดเรื่องนี้นะคะ เรื่องปฏิทินความเสี่ยง คุณหมอบอกด้วยว่า ถ้าเราวิเคราะห์เรื่องนี้ให้ชัด แล้วก็วางแผนรับมือเชิงรุก ก็จะช่วยลดความเสี่ยงและอาจทำให้เราหลุดจากท็อป สิบ ของโลกที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนก็เป็นได้ค่ะแต่การจะทำแบบนี้จะต้องให้ความสำคัญกับบทบาทของชุมชนและท้องถิ่นทั้งเรื่องงบประมาณความรู้และกฎระเบียบต่างๆ เพราะสถิติที่พบส่วนใหญ่นั้นก็จะประสบอุบัติเหตุในรัศมี ห้า กิโลเมตรจากชุมชนที่พักนั่นเอง
ผมคิดว่าโจทย์สำคัญอันหนึ่งก็คือ เราจะพบว่าความสูญเสียเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันมันกระจุกหรือว่า ใกล้ชิดกับท้องถิ่นชุมชนเอาง่ายๆอย่างเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ย ผู้เสียชีวิตเกินครึ่งนะฮะ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตายตายอยู่ในถนนเขตชุมชนรัศมีห้ากิโลเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราตีตีวงให้มันแคบลงเราจะเห็นว่าบทบาทท้องถิ่นหรือบทบาทของตัวศูนย์ถนนอำเภอเนี่ยก็เข้ามามีส่วนช่วยในการจัดการความเสี่ยงในพื้นที่ได้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าณตอนนี้ ทิศทางการจัดการเนี่ยมันมุ่งเน้นลงไปในระดับพื้นที่เนี่ยมันมามันมามันมาในทิศทางที่ถูกต้องแล้วเพียงแต่เราจะทำไงให้ท้องถิ่นเขามีศักยภาพที่สามารถจัดการความเสี่ยงที่เขาเผชิญอยู่ทุกๆวันได้ครับแต่ของบ้านเราปักธงลดการตายครึ่งหนึ่งก็คือเหลือสิบสองต่อประชากรแสนคนณณช่วงนี้เรายังอยู่ที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะฮะก็เราต้องลดลงอีกครึ่งหนึ่งในอีกสี่ปีข้างหน้าเนี่ยเพราะฉะนั้น ทิศทางสำคัญนอกจากใช้แผนแม่บทมีการจัดการตั้งแต่ส่วนกลางในภาพรวมและ ควบคู่กันคือต้องไปหนุนเสริมให้ด่านหน้าก็คือท้องถิ่นเขาสามารถจัดการความเสี่ยงเขาได้
ก่อนหน้านี้นะคะก็มีความพยายามเพื่อจะสร้างความเข้มแข็งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็ท้องถิ่นต่างๆนะคะมีเครือข่ายต่างๆค่ะทั้งสสสแล้วก็เครือข่ายภาพรวมที่แก้ปัญหาอุบัติเหตุเนี่ยเขาได้ร่วมมือกันกว่า สามพัน แห่งในตำบลนะคะเพื่อสร้างความเข้มแข็งเกี่ยวกับเรื่องนี้สร้างทุกอย่างเลยค่ะทั้ง Data ข้อมูลทั้งจุดเสี่ยงการแก้ปัญหาอุบัติเหตุพวกเขามีแนวคิดอย่างไรไปฟังเสียงกันค่ะ
เรามองว่า กลุ่มเด็กและเยาวชนเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่ที่จะ อยู่กับกับบนโลกนี้อีกนานเลยนะครับซึ่งอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยก็ มันเกิดขึ้นได้เป็นประจำแต่ถ้าเราปลูกฝังตั้งแต่ เด็กไปเนี่ยนะครับเลิกตั้งแต่ เด็กเล็กเลยนะครับไปจนถึงเด็กและเยาวชนเนี่ย ห้าถึงสิบ สิบห้าปีสิบแปดปีเนี่ยผมคิดว่า ก็จะเป็นการดำเนินการที่แก้ไขถูกจุดแล้วก็ยั่งยืนด้วยครับผมเข้าใจว่าท้องถิ่นแต่ละแห่งเนี่ยมีงบประมาณไม่เท่ากันนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีงบประมาณมาช่วยสนับสนุนจะเป็นการ เขาเรียกอะไรเติมเต็มนะครับเติมเต็มให้การดำเนินการแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนนของท้องถิ่นเนี่ย เป็นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับตรงนี้
เราก็มองว่าในบริบทของจังหวัดอุทัยธานีหรืออำเภอเมืองเนี่ยจุดเปลี่ยนที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าระดับอบท เพราะนั้นสบทอำเภออำเภอเนี่ยจะต้องยกระดับศักยภาพของตำบลหรือที่เราเรียกว่าสบทอบทเนี่ยนะให้เข้มแข็งเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่รองรับเหตุทั้งทั้งปวงแล้วก็ทรัพยากรทั้งหมดเนี่ยมันจะไปอยู่ที่อบตเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้หรือทรัพยากรทั้งหลายเนี่ยเราต้องต้องทุ่มเทให้กับ ตำบลให้มากกว่าเดิม
ด้านผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาระบบสุขภาพชุมชนกล่าวด้วยนะคะว่าการให้คนในท้องถิ่นมีส่วนร่วมร่วมคิดร่วมสร้างนะคะร่วมสื่อสารในการแก้ปัญหาอุบัติเหตุโดยการใช้ชุดกิจกรรมต่างๆผ่านการรณรงค์นะคะในการแก้ปัญหารวมถึงการออกแบบนโยบายท้องถิ่นการลดการบาดเจ็บและการเก็บข้อมูลรวมถึงงานวิเคราะห์ความเสี่ยงให้ท้องถิ่นได้ช่วยกันทำก็จะแก้ปัญหาได้ดีค่ะ
กระบวนการที่เราพยายามทำให้ผู้นำของชุมชนท้องถิ่นเนี่ยได้คิดวิเคราะห์ เหตุปัจจัยเองต่อหน้าต่อตาว่าเขาจะแก้ยังไงเลยค่ะ เราเราใช้วิธีการ คล้ายๆกับเรียนรู้ไปปฏิบัติการไปแล้วก็ให้เขาเนี่ยเป็นคนวิเคราะห์หาทางออกเองเพราะเราเชื่อว่าเขาอยู่กับพื้นที่เขาจะรู้มากที่สุดคือเรารู้พลังรู้ศักยภาพชุมชนท้องถิ่นนะคะว่าส่วนไหนที่สามารถที่จะขับเคลื่อนงานไปได้อย่างที่เรียนไปแล้วว่าชุดกิจกรรมเนี่ยเราดึงมาจากประสบการณ์ท้องถิ่นทำได้ ฉะนั้นถ้าท้องถิ่นส่วนใหญ่ทำได้ระดับหนึ่งเนี่ยเราก็อยากให้ชุมชนท้องถิ่นเนี่ยดำเนินการไปก่อนเลย คือรัฐบาลเนี่ยอาจจะมาเรียนรู้กับพวกเราแล้วก็หาทางมาสนับสนุนได้ แต่เราไม่ต้องรอนะคะ เราก็สามารถดำเนินการได้ไปก่อนล่วงหน้า ก่อนที่รัฐบาลมองเห็นแล้วอาจจะมองว่าโอเค อันนี้ถ้าเราเข้าไปช่วยมันจะขยับมากยิ่งขึ้นดียิ่งขึ้น อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ดี
ชาวบ้านเขาเรียนรู้กันเองเนี่ยระหว่างภาคีเครือข่ายได้เร็วกว่าที่เราจะไปสื่อเขา นะแล้วแต่ว่าเราไปเสริมสนับสนุนเขาในเรื่องวิชาการเทคนิคแนวคิดใหม่ๆที่ไปทำรวมถึงเทคโนโลยีใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องกล้องวงจรปิดเพื่อควบคุมพฤติกรรมมาตรการทางสังคมที่จะมีทั้งเรื่องการให้ทั้งรางวัลแล้วก็เรื่องมาตรการลงโทษอะไรพวกนี้มันก็จะเสริมกันเพราะว่ากติกาชุมชนเนี่ยเขาจะมีลักษณะของการ ดูแลญาติพี่น้องซึ่งกันและกันได้ดีนะครับซึ่งซึ่งผมคิดว่าพื้นที่เสี่ยงเหล่านี้ถ้าถ้าเรามีการเสริมพลังตรงนี้ไปแล้วก็ขยายพื้นที่เครือข่ายเพราะพื้นที่เข้มแข็งของทาง ตำบลที่สำนักสามได้ทำเนี่ยก็ สามพัน กว่าแห่งนะทั่วประเทศ
ปัจจุบันยังมีอีกหลายท้องถิ่นที่จะต้องรับการส่งเสริมและยังขาดงบประมาณนะคะแล้วก็พวกเขายังสะท้อนด้วยว่าถ้าอยากช่วยให้เป้าหมายเป็นไปได้ในการแก้ปัญหาอุบัติเหตุอาจจะต้องให้ความสำคัญกับท้องถิ่นเป็นอันดับต้นๆนั่นเองค่ะ
ครับแน่นอนว่านโยบายก็สั่งการลงไปแล้วนะครับแต่ว่าอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะให้ความสำคัญอย่างที่คุณนิตยาบอกก็คือการให้ท้องถิ่นนั้นมีอำนาจหน้าที่ในการจัดการนะครับเพราะว่าเรื่องอุบัติเหตุเนี่ยหลายพื้นที่ก็มีเรื่องของวัฒนธรรมนะฮะที่ส่วนกลางอาจจะเอ๊ะไม่ได้เข้าใจวัฒนธรรมส่วนนี้ที่จะส่งเสริมต่อพฤติกรรมการดื่มนะครับช่วงนี้ต้องขอบคุณคุณนิตยามากนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับอีกประเด็นหนึ่งที่ติดตามกันในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของประเด็นสันติภาพชายแดนใต้นะครับอย่างเมื่อสองวันก่อนนะครับนายกเศรษฐาก็ได้ไปพบกับนายกอันวาอิบราฮิมของมาเลเซียนะครับโดยหลักๆก็คือไปพบกันที่ด่านพรมแดนสะเดาแห่งใหม่ที่จังหวัดสงขลาครับโดยมีเป้าหมายหลักๆนะครับในการที่จะพัฒนาเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะครับการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมนะครับมิติของการท่องเที่ยวรวมถึงเรื่องของความมั่นคงด้วยนะครับที่สำคัญโดยในวันเดียวกันนั้นนะครับนายกเศรษฐาเองก็ยังได้ลงนามแต่งตั้งคณะพูดคุยสันติภาพชายแดนสันติสุขจังหวัดชายแดนใต้ชุดใหม่ด้วยครับ นี่เป็นคำสั่งที่ได้แต่งตั้งให้นายฉัตรชัยบางชวดรองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมช.เป็นหัวหน้าคณะพูดคุยนะครับพร้อมด้วยคณะที่ประกอบด้วยหน่วยงานความมั่นคงผู้แทนกระทรวงต่างๆร่วมด้วยมีอำนาจหน้าที่ดำเนินการพูดคุยสันติสุขกับกลุ่มเห็นต่างจากรัฐและผู้ก่อเหตุรุนแรงโดยให้ข้อเสนอแนะประสานงานแสวงหาความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการพูดคุยสันติสุขนะครับแต่ความน่าสนใจก็คือนายฉัตรชัยที่ถือเป็นการแต่งตั้งพลเรือนเป็นหัวหน้าคณะพูดคุยคนแรกในรอบสิบปีซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็ในปีห้าหกเองก็มีพลโทภราดรพัฒนถาบุตรนะครับได้รับแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าคณะพูดคุยคนแรกต่อมาหลังรัฐประหารในปีห้าเจ็ดนะครับพลเอกประยุทธ์ตั้งพลเอกอักษราเกิดผลเป็นหัวหน้าคณะพูดคุยปี สองพั ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็เปลี่ยนมาเป็นพลเอกอุดมชัยธรรมสาโรรัตน์นะครับมาจนถึงพลเอกวัลลภรักษเนาะครับและล่าสุดรัฐบาลเศรษฐาก็ได้ตั้งนายฉัตรชัยขึ้นมาทำหน้าที่คาดหวังให้พลเรือนนั้นเข้ามาปรับภาพลักษณ์ในการพูดคุยนะครับแต่ก็ยังมีทั้งทหารแล้วก็หน่วยงานความมั่นคงร่วมอยู่ด้วยแต่สำหรับคุณฉัตรชัยนะครับไม่ได้เป็น คนใหม่นะครับเพราะว่าเป็นตัวแทนสมช.ที่ร่วมอยู่ในคณะพูดคุยมาตลอดซึ่งหลายฝ่ายก็ให้ความเห็นในทำนองว่านี่เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่ไม่ได้เอาคนที่จับอาวุธมาคุยกันการมีพลเรือนเป็นหัวหน้าคณะก็หวังเป็นการปรับกระบวนทัศน์การทำงานไปสู่การพูดคุยเพื่อสันติภาพอย่างแท้จริงนั่นเองนะครับแม้ว่าจะถูกมองว่าเป็นทิศทางที่ดีของการเลือกหัวหน้าคณะพูดคุยที่เป็นพลเรือนเข้ามานะครับแต่ว่าในมุมมองของนักรัฐศาสตร์เองก็มองว่า อาจจะไม่ได้เป็นรูปธรรมของการแก้ปัญหามากนักนะครับเพราะถือว่ายังใช้กลไกในรูปแบบเดิมๆอยู่ครับ ตั้งแต่คณะพูดคุยชุดแรกมาจนถึงคนล่าสุดนะครับจุดแตกต่างก็คือบริบทสังคมความสัมพันธ์กับอำนาจรัฐในชุดของพลโทภราดรตอนนั้นถือว่าเป็นเรื่องใหม่ภายใต้รัฐบาลประชาธิปไตยที่มีอำนาจเต็มนะครับบรรยากาศจึงเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นแสวงหาแนวทางสู่สันติภาพภาคประชาสังคมเข้าไปมีบทบาทผ่านเวทีย่อยต่างๆได้ดีนะครับแต่ว่าหลังจากรัฐประหารปี ห้าเจ็ด รัฐบาลที่ถูกมองว่าไม่เป็นประชาธิปไตยคณะพูดคุยก็ยังเป็นทหารนะครับเน้นพูดคุยภายใต้มิติความมั่นคงแม้เห็นความพยายามแต่หลายประเด็นก็ยังถูกวิพากษ์วิจารณ์ครับ ต่อมารัฐบาลเศรษฐาก็ถูกตั้งคำถามอีกนะครับว่ามีความสนใจปัญหาชายแดนใต้แค่ไหนเพราะว่ายังไม่มีนโยบายหรือว่าตัวบุคคลที่รับผิดชอบการแก้ไขปัญหารวมถึงรองนายกด้านความมั่นคงก็ถูกมองว่าไม่ได้เชี่ยวชาญมากนักนะครับการตั้งคุณฉัตรชัยเป็นหัวหน้าคณะพูดคุยคนใหม่จึงเป็นสิ่งที่ท้าทายบทบาทไม่น้อยครับ นักรัฐศาสตร์เองก็เลยมองนะครับว่าในเมื่อเราผ่านบทบาทบทเรียนนะครับเรื่องของคณะพูดคุยกันมาแล้วถึงสามยุคในรอบสิบปีมานี้ทำไมจึงยังตั้งกลไกรูปแบบเดิมๆทั้งที่ยุคนี้ควรทำให้เรื่องของการแก้ปัญหาภาคใต้นั้นเป็นความรู้สึกร่วมของประชาชนอย่างแท้จริงครับ
เมื่อล่วงเวลามันเลยมาเกือบสองทศวรรษเนี่ยวิธีคิดแบบนี้คนก็ตั้งคำถามว่าเมื่อคุณทดลองแบบนี้มาสองสามครั้งแล้วมันไม่ได้ทำไมถึงไม่ตั้งคณะ พูดคุยแบบพิเศษขึ้นมาที่มีองค์ประกอบที่เป็นภาคประชาชนภาควิชาการหรือคนนอกไปเลยและก็ให้บุคคลเหล่านี้เนี่ยนะครับหมายถึงว่าคนที่อยู่ในตำแหน่งราชการเนี่ยนะครับ ก็ เป็นคนที่ implement นโยบายสำคัญมากๆคำสั่งนี้ผมคิดว่าประชาชนหรือคนที่สนใจเรื่องเหล่านี้นะครับแทบที่ไม่ได้มีส่วนร่วม หรือจัดเวทีพูดคุยก่อนก็ได้กับคนในพื้นที่ว่าอยากจะเห็นแบบไหน เราต้องการการมีส่วนร่วมจริงๆไม่ใช่ว่าต้องการที่จะความหมายว่าจะต้องมองทิศทางว่าเป็นปฏิปักษ์แต่เพียงอย่างเดียวการมีส่วนร่วมเพื่อจะได้เติมแต่งและก็จะได้เป็นสันติภาพของทุกคน ให้ทุกคนเป็นเจ้าของ เรื่องนี้ได้ไหม Sense of belonging กับความรู้สึกร่วมรู้สึกทุกข์รู้สึกกังวลรู้สึกว่าเป็นเจ้าของกับเรื่องเหล่านี้ถ้าเจรจาล้มล้มเหลวหรือไม่ไปข้างหน้าประชาชนรู้สึกเดือดร้อนด้วยคำถามคือคณะพูดคุยครั้งนี้ sense of belonging หรือความรู้สึกร่วมของประชาชนอยู่ตรงไหน
ในเมื่อมีคณะพูดคุยชุดใหม่มาแล้วนะครับสิ่งที่ควรมองต่อไปข้างหน้าอาจารย์เอกรินทร์ก็คาดหวังให้มีกลไกที่เปิดโอกาสให้ภาคส่วนประชาชนฝ่ายวิชาการเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบวนการหารือสาธารณะที่ไม่ใช่แค่ในพื้นที่แต่ต้องทำให้คนทั้งประเทศมีส่วนร่วมกับเรื่องนี้นะครับนอกจากนั้นคณะพูดคุยยังอาจจำเป็นที่จะต้องรื้อฟื้นสิ่งที่ถูกมองว่าเป็นอุปสรรคต่อกระบวนการสร้างสันติภาพอย่างเช่นคดีความหมายจับต่างๆที่ทำให้เกิดปัญหาคลางแคลงใจของผู้คนไปสู่ความยุติธรรมช่วยเปิดพื้นที่ให้ประชาชนนั้นได้พูดได้ร้องทุกข์ได้นำเสนอความคิดและทำให้ความให้รู้สึกเชื่อมั่นว่าคณะพูดคุยชุดนี้รับฟังเสียงของพวกเขาจริงๆครับ ขณะเดียวกันก็ยังมองว่ากลไกสภาผ่านกรรมาธิการวิสามัญสันติภาพชายแดนใต้ก็เป็นอีกเครื่องมือที่คณะพูดคุยนั้นต้องเชื่อมต่อกันให้ติดและใช้ข้อเสนอที่เกิดขึ้นให้เป็นประโยชน์เกิดรูปธรรมของกระบวนการเจรจาสันติภาพนั่นเองนะครับโดยในมุมมองของภาคประชาสังคมชายแดนใต้ก็ยังย้ำถึงความสำคัญของการให้ประชาชนนั้นเข้าไปมีส่วนร่วมในการแสวงหาสันติภาพนะครับซึ่งไม่ควรมองแค่มิติความมั่นคงหรือว่ามิติการเมืองเพียงอย่างเดียวครับ
ในกรอบของการพูดคุยสันติภาพเนี่ยเรามองว่าสันติภาพและการพัฒนาครับ เราจะไม่เอาแค่หยุดยิงอย่างเดียวทำสัญญาแต่ว่างานพัฒนาข้างหน้าไม่ได้ไปทางไหนนี่มันก็ถือถือว่าสันติสุขมันไม่ได้มาด้วยความจริง เราต้องการเห็นสันติภาพแบบยั่งยืนต้องยืนบนพื้นฐานงานพัฒนาที่เป็นธรรม อันนี้เป็นปรัชญาหรือเป็นความคิดของภาคประชาสังคมที่เราเข้าใจคือการมีพื้นที่ไหนที่จะที่จะยั่งยืนได้เพื่อนบ้านต้องมาก่อน งั้นถ้าเรามีเพื่อนบ้านที่ดี สิ่งที่มันเป็นปัญหาก็จะช่วยกันจะรักษาไว้ซึ่งการพัฒนาที่ดี รักษาความเป็นเพื่อนบ้านที่ก็คอนเซ็ปต์เพื่อนบ้านผมคิดว่าคนเข้าใจอะ
ในมุมมองของผู้นำท้องถิ่นเองนะครับก็ยังเชื่อมั่นว่ากลไกของการพูดคุยนั้นยังเป็นกลไกที่สำคัญที่จะต้องเปิดใจรับฟังกันให้มากๆนะครับรวมถึงสิ่งที่รัฐบาลจะต้องจริงจังด้วยก็คือเรื่องของการกระจายอำนาจอย่างที่หลายๆรัฐบาลเคยคาดหวังเอาไว้นะครับก็อาจจะต้องทำให้เรื่องนี้เป็นจริงเป็นจังสักทีนะครับเพื่อที่จะทำให้เรื่องของการตั้งคณะพูดคุยสันติภาพชายแดนใต้ขึ้นมาแล้วเนี่ยมีการกระจายอำนาจแล้วก็มีการทำให้ทุกภาคส่วนนั้นได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพูดคุยอย่างแท้จริงนะครับเพื่อที่จะมองไปสู่การเดินไปสู่สันติภาพให้ได้ด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของรายการตรงประเด็นสำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังผ่านช่องทางอื่นๆได้นะครับผ่านเว็บไซต์ที่ขึ้นเอาไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมพร้อมทีมงานลาไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับ
ร่วมติดตามนโยบายต่างประเทศ ความร่วมมือ เอฟ ที เอ เจรจา โอ ซี เอ ไทยกัมพูชา ยกระดับพาสปอร์ตไทย ร่วมติดตามนโยบายไปด้วยกัน Policy Watch จับตาอนาคตประเทศไทย